ก็กลับมาต่อจากตอนที่แล้ว สำหรับตอนที่แล้วนี่เราพูดถึงความเชื่อ ความเชื่อ โดยหลักของพระพุทธศาสนาก็จะมี ที่มา ในพระคัมภีร์โดยในส่วนของปรมัตถธรรม ก็คือในพระอภิธรรม จะพูดถึง สิ่งสมมุติหรือบัญญัติ ก็คือบัญญัติที่เรารู้ได้ เฉพาะตัวเรา แต่ก็ยังเรียกว่าบัญญัติคือสมมุติอยู่ สอง เรารู้ และก็คนอื่นก็ร่วมรู้หรือรับรู้กับเราด้วย อันนี้ก็เป็นบัญญัติเหมือนกัน ทั้งสองอย่างเป็นของสมมุติทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าส่วนที่ผู้อื่นรับรู้เนี่ยเราเรียกว่ามติ แล้วก็เป็นที่มาของอารยธรรม วัฒนธรรมประเพณี ลัทธิศาสนาต่างๆ นั่นเอง ดังนั้นจะเห็นว่าพวกเรา ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อแบบใด เชื่อแบบนู้น รู้แบบนี้ ต้องอีกครั้งนะ เชื่อแบบนู้น แล้วก็รู้แบบนี้ เช่น พระพิฆเนศ พระพิฆเนศนี่มีหลายปางมาก แล้วก็ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในศาสนาพราหมณ์และฮินดู หลายตำรา หลายเหตุผล หลายผู้คนที่มีความเชื่อและนับถือ ต่างก็เล่าลือกล่าวถึง หรือแม้กระทั่งการโจทย์ขาน ทั่วๆไปว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีการแสดงถึงการ ทำพิธีบ้าง การสวดบ้าง การกล่าวถึงอะไรต่อมีอะไรมากมาย แน่นอนละ ความเชื่อเป็นของเราเนี่ย นะ และพลังของความเชื่อก็จะพาเราได้กระทำไม่ว่าจะทางกายทางวาจาหรือทางใจ มันเป็นพลังของเรา อยู่ที่ว่าถ้าเราเชื่ออะไรที่ดีๆ เราก็น่าจะมีพลังงานของความดี ถ้าเราเชื่ออะไรที่ไม่ดีขวางโลก เราก็น่าจะมีพลังงานที่ไม่ดีขวางโลก แล้วก็ ดีหรือไม่ดีมันไม่ได้หมายถึงใครว่านะ มันหมายถึงตัวผู้กระทำนะ จะได้รับผล ดังนั้นท่านทำดี ผลก็คือดีที่ตัวท่าน ท่านทำไม่ดี ผลก็คือไม่ดีที่ตัวท่าน หลายคนใช้คำว่าทำดีไม่มีใครเห็น ท่านทำให้ใครดู ก็ต้องถามกลับ ท่านทำให้ใครดู ถึงต้องมาบ่นหรือมาพูดคำนี้ ทำกับคนแล้วทำคุณคนไม่ขึ้น ท่านหวังอะไรจากเขา ก็ต้องถามท่านอีกอย่างนี้ ใช่ คือประโยคที่ คัมภีร์ชีวิตกับ องคเนศ คัมภีร์ชีวิตเรียกเขาว่าองคเนศ คุยกัน แล้วเขาก็ถาม โต้ตอบกับคัมภีร์ชีวิตแบบนี้ แบบเดียวกันกับที่คัมภีร์ชีวิตพูดเมื่อกี้นี่แหละ เช่นยกประเด็นง่ายๆเลย ผมไม่ใช่คนมีศีลท่าน คนที่อยากจะเป็นท่าน คนที่อยากรู้จักท่านเยอะแยะ ทำไมจะต้องมายุ่งมายากอยู่กับผม นี่คือคำพูดของ เอ่อคัมภีร์ชีวิตคุยกับกล่าวต่อเทพนามว่าองคเนศ เขาก็บอกว่ามันก็เรื่องของท่าน ท่านจะเป็นคนดี หรือคนไม่ดี ในทัศนะของท่าน มันก็เรื่องของท่าน เราไม่ยุ่ง ส่วนเราจะเป็นอย่างไร มาทำไม มันก็เรื่องของเรา แต่ท่านกำลังพูดถึง แสดงถึงความรำคาญ เราก็ต้องถามท่านกลับว่าเรามาอยู่ในส่วนไหนของท่านหรือ ท่านถึงได้รำคาญ เรามานั่งอยู่บน ชีวิตของท่าน อยู่ในความคิดของท่าน ก็เปล่า สิ่งที่ท่านกำลังแสดงความรำคาญเหล่านี้อยู่ ความรู้สึกด้อยโอกาส ด้อยค่าของตัวเองอยู่ มันเป็นเรื่องของท่าน มันเป็นปมด้อยในดวงใจ ดวงจิตของท่าน ส่วนเรามาหาท่านทำไม เรามาเกี่ยวข้องกับท่านทำไม อันนี้เราก็รู้ของเรา เราเล่าไปก็หาประโยชน์ไม่ได้ สำหรับผู้คนจำนวนมาก ใครๆก็อยากจะเป็น มันไม่มีใครเป็นอะไรแทนกันได้หรอกท่าน ต่างคนต่างเป็น เขาก็อยากเห็นก็อยากใกล้ มันก็อยู่ที่ศรัทธาของเขาว่าเขาตั้งศรัทธาแบบไหน เห็นไหม นี่คือสิ่งที่เราโต้ตอบกัน เราโต้ตอบกันอย่างนี้ ก็เราก็เลยไม่มองเห็นว่า เอ หลายๆท่าน แม้กระทั่งพระภิกษุหลายๆองค์ ด้อยค่า ใช้คำนี้เลยด้อยค่า โดยใช้คำว่าพระนิพพานสูงกว่า มาแสดง ก็ดีนะ ถ้าท่านไปสัมผัสได้ในเรื่องของพระนิพพาน แต่เกรงว่าท่านจะได้แต่พูดนะสิ นิพพานพูดบ่อยไม่ดีนะท่าน มันจะพาน อืม พระนิพพานเนี่ยพูดบ่อยไม่ดี แต่ทำบ่อยๆดีจะได้รู้ แต่ถ้าพูดบ่อยๆมันจะพานทะเลาะกัน ก็ฝากไว้ละกัน ถ้ารู้จริงๆดูถูกหรือด้อยค่าไม่แปลกอะไร แต่คัมภีร์ชีวิตรู้จักเขานี่ เขาไม่มีอะไรที่ ที่ ที่ไม่เหมาะสมเลย เขาเป็นมหาเทพที่เหมาะสมจริงๆ เรามาดูเรื่องราวของเขาสักนิดหนึ่ง ที่เกิดจากคัมภีร์ความเชื่อก่อน แต่เดิมทีท่านจะสังเกตว่า ความเชื่อเรื่องเทพเจ้าหรือเคารพ พระโพธิสัตว์ ก็จะมีพระแม่กวนอิม พระแม่อุมา พระศิวะ พระพรหม แล้วก็พระนารายณ์เป็นต้น ต่อมาก็จะมี ช่วงหนึ่ง ช่วง ขุนพันธ์ ท่านขุนพันธ์นั้นก็จะมีความโด่งดังเรื่องของจตุคามรามเทพ อันนี้ถึง fever เลยท่านทั้งหลาย ทั้งประเทศไทยใครใครก็ต้องหามาคล้อง บางคนนี่คล้องเป็นถาดเป็นจานเป็นกะละมังเลย แต่ขอให้มีมูลค่าก็เยอะแยะ ว่ากันว่าใครที่ได้จตุคามรามเทพมาคล้องคอแล้ว โอ้ ล้วนแล้วจะเป็นมหาเศรษฐี มั่งมีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกๆอย่าง ว่าอย่างนั้น แต่จริงหรือไม่ก็จริงนะ ตามที่หลายๆคนมาพูด แต่นี่สำหรับคนที่ เกิดปีชวดนะสันนี้สำหรับคนที่เกิดปีชวด อ้าวแล้วปีอื่นล่ะเอาปีชวดก่อน เพราะว่าพวกท่านทั้งหลาย จะเห็น หนู หนู นะ หนูตัวน้อยๆที่ถือก้อนขนม อยู่หน้าองค์คเนศ ถามว่าหนูตัวนั้นเนี่ยเปรียบเหมือนอะไร หลายคนก็บอกว่าโอ้หนูตัวนั้นก็เปรียบเหมือนมนุษย์ไงความปรารถนามนุษย์เพราะว่า องค์คเนศนั้นเป็นเทพผู้ประทานพร เป็นเทพแห่งแห่งสันทนาการทำให้ใครปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นปรารถนาอะไรก็ได้ ว่าแต่ว่า ต้องเสียงที่ความปรารถนานะต้องถึงหูท่าน ดังนั้นท่านมีหนูเป็นบริวารไปกระซิบที่หูหนูสิ เห็นไหมเขาพากันทำหนูสีชมพูนะ หนูสีชมพูสีชมพูคือสีของวันอังคาร สีชมพูหลายคนไปวัดสมานวัดสมานที่ฉะเชิงเทรา ก็จะไปที่วัดสมานปั๊บก็จะไปกระซิบที่หูหนูหนูจ๋าหนูจ๋า ฉันอยากจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ฝากบอกท่านองค์พระพิฆเนศด้วยนะ ว่าฉันอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง หนูจ๋าหนูจ๋า ฉันอยากให้สามีฉันกลับมา สามีฉันไปติดผู้หญิง หนูจ๋าหนูจ๋าฉันอยากมีบ้านฉันอยากมีรถ ฉันอยากมีนู่นมีนี่มีนี่ฉันจนเหลือเกินฉันลำบากหนูจ๋าหนูจ๋าช่วยไปบอกกระซิบอ่าช่วยไปแจ้งต่อองค์พระพิฆเนศให้ด้วยนะ หนูจ๋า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 ช่วยนำข่าวนี้ไปบอกองค์พระพิฆเนศหน่อย เรามาดูบทสนทนาบทหนึ่งที่แกะดำคัมภีร์ชีวิตสนทนากับ กับองค์คเนศ เราถามเรื่องนี้ท่านไอ้หนูเนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าตอนที่เราได้รูปมาเนี่ยมันมีหนูน้อยมาด้วยตัวหนึ่งนะยืนถือขนมก้อนอยู่ เออขนมก้อนสีขาวๆเราก็เลยถามไง ว่าท่าน ไอ้หนูนี่มันหมายความว่ายังไง องค์คเนศท่านก็ให้ทัศนะตอบเป็น เฮ้อๆด้วยนะเฮ้อๆมาด้วยนิดหนึ่งยิ้มยิ้มนิดหน่อย อ่าถ้าหากใครได้มีโอกาสเห็นกายทิพย์องค์คเนศ ท่านเป็นเทพที่หล่อมากๆหล่อมากมากหล่อมากๆเลยอันนี้จริงๆนะแกะดำคัมภีร์ชีวิตจริงหล่อมาก อ่าหล่อประมาณอ่าลักษณะเหมือนแซมยุรนันท์นี่องค์คเนศแต่ผมยาวมวยผม เป็นมวยผมขึ้น <laughs> นี่องค์คเนศนะสำหรับแกะดำคัมภีร์ชีวิต หล่อมาก หัวเราะไม่ใช่ไม่ชวนเทพท่านจะไม่หัวเราะท่านจะ <laughs> อมยิ้ม เอ่อเราก็สงสัยเรื่องหนูถูกไหมเราก็อยากรู้ไง หนูจ๋าหนูจ๋าช่วยทีช่วยไปบอกองค์พระเบกพระพิฆเนศให้ทีหนูจ๋าหนูจ๋าฉันอยากได้ตังค์หนูจ๋าหนูจ๋าฉันจะขายที่อะไรเงี้ย ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จถามได้เลยใครก็ตามที่ไปกระซิบที่หูหนูนะบอกว่าหนูจ๋าหนูจ๋าฉันจะขายที่หนูจ๋าหนูจ๋าฉันอยากจะหมดหนี้ได้ทุกคนยกเว้นคนที่คิดแต่ไม่กระซิบที่หูหนู เราก็เลยสงสัย <laughs> องค์คเนศก็ยิ้มยิ้มอ่าเป็นเห่อๆมาว่า หนู นะ หนูเป็นพาหนะ อ่า ประจำปี ประจำปีก็คือปีชวด ใช่ ปีชวดเนี่ยเป็นปีที่ ประจำท่านท่านใช้พาหนะ พาหนะของท่านนะ คือ มหาเทพเนี่ยเขาจะมีบริวารแบบสนิทสนมอย่างมหากษัตริย์ก็จะมีพระสหายอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นมหาเทพเขาก็จะมีบริวารแบบสนิทสนมมากไอ้บริวารขององค์คเนศเนี่ยนะนิสัยแบบเดียวกับหนูนั่นแหละ มันซอกแซกจุกจิกจุกจิกจุกจิกมันไม่อยู่กับที่มันกินได้แต่มันกินไม่เยอะ แล้วมันก็ชอบเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้คือบริวารนะเราไม่พูดถึงตัวหนูนะ คือบริวารขององค์คเนศเป็นอย่างนั้น ก็เลยเปรียบเป็นหนูแกก็เลย <laughs> อย่างนี้ องค์คเนศนั้นมีรัศมีเป็นเจ็ดสีด้วยกันก็คือเป็นสนมทั้งหมดเจ็ดพระนางด้วยกัน รัศมีที่อยู่ใกล้ตัวท่านเลยก็เป็นรัศมีที่เป็นสีฟ้าแล้วก็รัศมีที่เป็นแก้วเราเรียกว่าสีขาวก็ได้นะเป็นแก้วเป็นเพชรนี่คือเพชรขององค์คเนศนั้นสีทุกสีจะประกอบไปด้วยแก้วประกอบผสมทั้งหมด เป็นเพชรเป็นแก้วทั้งหมดเป็นเกล็ดแก้วทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแดงเขียวฟ้า น้ำเงินส้ม หรือแม้กระทั่งม่วงแล้วก็เหลือง นะทั้งหมดเจ็ดสีฉะนั้น ท่านใดที่เกิดวันไหนอยากจะกระซิบหูหนู ให้สำเร็จก็เอาวันเกิดตัวเองแล้วก็ทำ อาสนะขึ้นมาทำผ่านพุ่มสีซื้อซื้อก็ได้นะซื้อผ่านพุ่มสีชมพูสีเหลืองสีแล้วแต่วันเกิดมาแล้วก็หนูมาคู่หนึ่ง แล้วก็ตั้งไว้บนหัวนอนนั่นแหละตั้งไว้แต่งเหมือนเลี้ยงกุมารทองเนี่ยก็ได้เลี้ยงเทพ บูชาเทพไม่ต้องถึงขั้นไปห้อยเอาไว้กราบเหมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรอก ตั้งไว้แล้วก็โอ้กระซิบทุกวันก่อนนอนกราบกราบหนูอย่าลืมนะฉันอยากจะถูกหวยพรุ่งนี้ลองทำดูนะ แล้วท่านจะรู้ถามว่าจริงไหมองค์คเนศท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็เฮ้อเฮ้อเฮ้อแล้วท่านก็บอกว่า อืมใช่บริวารเป็นอย่างนั้นท่านมีบริวารเป็นอย่างนั้นฉะนั้นบริวารของท่านจำนวนมากอยู่ทั่วในสากลโลกย่อมนำเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าสู่ นี่คือ หนูนะหนูที่พวกท่านพูดถึงก็คือบริวารของท่านแหละเหล่าเทพทั้งหลายที่เป็นบริวารขององค์คเนศอ๋อพวกนี้มีหน้าที่นำส่งด้วยนะ ขอให้สิ่งพวกท่านกระซิบถึงหูหนูผ่าน เดี๋ยวองค์ท่านก็ประทานพรพวกท่านก็จะสำเร็จกระซิบบ่อยๆนะถ้าใครยังไม่สำเร็จก็กระซิบบ่อยๆอ่าตอนนี้ยังไม่ตัดเพราะว่ามันเป็นตอนที่ที่จะต้องเล่าจบสงสารคนที่อยากฟัง เอาล่ะสำหรับท่านใดที่บูชาองค์คเนศอยู่แล้วก็บูชาเถอะสาธุสาธุดีดีแล้วแต่เพิ่มหน่อยอ่ามีช่องช่องทางสื่อสารได้ยังถ้ายังไม่มีก็ไปเอาหนูน้อยหนูเอาสีอะไรหนูเอาสีวันเกิดเราสิอ่าหนูเอาสีวันเกิดเอาสวยๆ ถามว่าแทนแทนเราหนูดิแทนเรา เราเกิดวันพุธเอาสีอะไรสีเขียวเออว่าตั้งไว้หนูสีเขียว ไม่ใช่ตัวสีเขียวนะ อ่าเครื่องประดับนุ่งผ้าเครื่องทรงเขามีอยู่หนูเทพหนูพระพิฆเนศเขาจะมีเครื่องทรงเขาอยู่หรอก แล้วก็ตั้งไว้ ไว้หัวนอนไว้ที่นอนไว้ที่เรานอนเลยตั้งไว้เป็นโต๊ะไว้ก็ได้ไม่ต้องสูงเหมือนพระพุทธเจ้าหรอก นะ กราบลงก็มองเห็นหนูจ้าบอกองค์คเนศด้วยนะ เชื่อสิพวกท่านจะได้สำเร็จไม่ใช่ว่าอุ้ยฉันไปทำบุญแล้วไม่เห็นได้เลย อ้าวว่าเรื่องพระพิฆเนศยาวนะใครอยากจะฟังตอนไหนก็จะเล่าเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆสำหรับตอนนี้คงจะหยุดอยู่แค่นี้ก่อนเพราะว่ามันยาวเกินนะมันยาวเกินมันก็ มันก็จะยาก ก็ฝากไว้สำหรับท่านใดที่เคารพองค์คเนศ ก็อย่าเที่ยว ขอโดยไม่รู้วิธีขอนะ ขอองค์คเนศต้องมีหนูน้อยด้วยหนูจ๋าหนูจ๋านะ เครื่องไหว้เครื่องสักการะแล้วแต่เราปรารถนามหาเทพนั้นท่าน ท่านรับรู้ ศรัทธาของเราไม่ใช่ท่านรับของของเราฟังอีกครั้งนะท่านที่บวงสรวงเทพนะ เทพนะไม่ใช่เทวดา ยิ่งถ้าเป็นมหาเทพท่านรับรู้ ไม่ใช่รับของของเรา การแต่งบูชาไม่เรียกว่าบวงสรวงบวงสรวงมันก็คล้ายๆกับแก้บนนั่นนะพวกท่านทั้งหลายอันนี้บูชาพวกท่านบูชาพระพิฆเนศเป็นก็ต้องมีหนูน้อยมาคอยกระซิบความปรารถนาตัวเองด้วยนะเอาสีตรงวันเกิดนะค่อยติดตามตอนที่สองต่อไปจ้ะ